อันเฮือตอนเฮ็ดให้อันแม่น้องไม้นี่กับบ้านเฮานี่ก็ยังบ่ได้คือกันได
แม่น
อ่า
บ่คือ
บ้านเฮานี่สิ อันยาคูนี่เพิ่นสิขึ้นตลอด อ่าเพิ่นสิขึ้นแบบว่าสมมุติว่าขึ้นกินข้าวเถาสันข้าวเที่ยงเฮาหยังก็ฉันอยู่เฮือนบ่ได้ลงไปวัดแบบนี้ อันนี้
แต่ว่าอาหารสดนี่บ่ปานใดว่ะ
<laughs>
แต่ว่าของของแบบประเภทพวกเสปุงเสบาดหรือเฮ็ดข้าวต้มขนมนี่ถือว่า
ได้ขายดีเนาะ
มีแต่มันบ่พออีกดิ
บ่พออีก อ่ะพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้อง
คิดว่าบ่มานะ
โอ้ย เพื่อมาฮอดบ้านนี่ก็นอนไถลบกินยาดิ
อย่ากลุ่มบ่
ยาคุม
โอ้
ระมัดระวังได้ขับรถ
ระวังนะ
ตกคลองหงายท้องได้ สบายดีสบายดีน้องพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องกันเนาะ เบิดสมองสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึง พบกับช่อง YouTube ของเรายังชายใจกันร้อยเพียงเนาะ คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะเอาฮ้อนพี่น้องกันเนาะอยู่ทางบ้านทางเรือนของน้องจ้อย นั่งอ่า เสาห่มพี่น้องกันเนาะ แต่ว่าสิอันแดนอ่ากลับเมื่อได้บ้านนี้พี่น้องกันเนาะ อืม อืมอืมอืม ทางลุงอ่าสบายดีเด้อลุงเด้อ
สบายดี
เลยอืม ออกมาข้างนอกพี่น้อง อ่าฮ้อนนะดิเนาะ โอ้ทางบ่จิตก็หาก็มาฮอดเนาะ
ออกมา
หาก็มาฮอด บ่มีฮอดบ่อนที่จอดรถ
ไว้แล้ว
พี่มาไว้ทางโฮมพี่ก็รถหนีไปบ่ได้หรอก ขี้ตม อืม ฮ้อนแฮง เมื่อวานประตูมาตัวอันเอามาบ่ถึกมื้อนั้นบ่ เออ บ่ถึกมันมันอ่า ใหญ่กว่าพี่น้องเอ้ย ปกติบานคู่นี่ตัวนี้เฮาก็ลืมเบิ่งเนาะปกติมันมีแต่เจ็ดสิบเนาะ <laughs> มีแต่เจ็ดสิบบานคู่นี่ เอามาซื้อมาแปดสิบดอลอยู่ทำแปดสิบนี่บงกบปกติมีบ่ลุงอันตัวแปดสิบนี่
ก็ได้สั่งพิเศษแล้ว
ฮะ
สั่งพิเศษ
เออมันตัวกว้างเนาะ
หน่อย
กว้างนี่มันต้องได้ช่างต่างหาก
ปกติเขาเขียนแต่เจ็ดสิบนี่แหละ
อ๋อ
แปดสิบมันก็จะโก้จะเตื่อยไว้นะ หนักเนาะ
มันดับน้ำหนักบ่ได้บ่
ไม่หกสิบนะ
อืม ส่วนหลายเพิ่นเฮ็ดก็คำคู่ก็สิมีแต่เจ็ดสิบ แปดสิบนี่บ่มี ในอันโตอัน เอ่อบานพับมันและคำโตมันใหญ่มันก็สีนั้นเนาะ
ใส่เป็นผับมันใหญ่ บ่
บ่เตื้อยเนาะบ่เตื้อยแบบตัวนี้เนาะ
บ่ลงเนาะมันบ่ลง
บ่ลงมันบานพับมันใหญ่เด้แบบเพื่อนน้องจอยนี่ บานพับมันใหญ่แต่มันบ่ลงคำบานพับน้อยนะ มันอ่ารับน้ำหนักบ่ได้
ลงไว้
หนึ่งมาเขาเฮ็ดชวนหลายกูมือนี่เขามีแต่เฮ็ดไม้อัน ดิบเนาะ ไม้ห่าวนี่แทบสิบ่มีแหละเนาะ
แม่น
แทบสิบ่มีแหละไม้ห่าวนี่
เออเออเออน้องหลายังลงเลย
บ่
มันพับน้อย
มันพับน้อยบ่ อืม ประมาณจักโมงจะลงอันนั้น ลงอัน
ว่าถักปูบ่ได้ หกโมง
เอ้า คือว่าไปท่านลุง
ว่าเดี๋ยวเป็นว่าค่ำ
เออ
ๆลงจนค่ำ เห็นนี่เห็นเช้าเลยเช้า
คำเช้าได้เช้าดี
เช้า เช้าเลย
คำว่าอัน ลงตัวแรงก็ให้มันมืด
โดยต้องมันมืด
เออเอาแล้วเขาก็หาก็หูจักเลย หาก็นั่นเนี่ย
ที่ศิลวัตรเพิ่นพาเว้าในนั้น
อ
เฮาก็ตามเพิ่นืเว้าแหล้ว
ม อืมอืมอืมผู้เพิ่นเคยเฮ็ดเนาะ
โดย
ปกติบ้านเฮาเพิ่นจักเพิ่นเฮ็ดหยังนะส่วนหลายคือว่ามีแต่ว่าโมงสามโมงแลง สามโมงช่วงประมาณตีกลองนะสมมุติว่าเพิ่นเฮ็ดวันศุกร์วันศีลก็
ของเนาะ
แม่นคือว่าได้แต่ละบ้านก็มันก็หลายบ้านก็บ่คือกัน
จังนั้นเทื่อเพิ่นเคย เขาเวียกคางานก็มี
เออ
ก็เว้าบ่ได้เทื่อเพิ่นว่า
เออ
<laughs> เพิ่นคือว่าเพิ่นน่าสิรอดเพิ่นก็คือแล่นเหาะแล่นหอบ
อ
แล่นืหาซอกซื้อไม้ซื้อตอก
ม อืม
หาเป็นนายนายหน้าไม้ได้ว่ามัน
บ่
ย่านนั้นเพิ่นมาแต่เวียกหกโมงบ่จักเพิ่นว่าหกโมงเด้อว่ะ
เพิ่นนัดเวียกเพิ่นติ
โดย
เออ
วางเวียกปกติมันก็ สามสี่ โมงก็ลงลงได้นะ
อืม
เพิ่นว่าแห่นะ หามแห่แน่
อืม
แห่สามสามหอบมีหวานเขา ตอกเขาดอกไม้เนี่ยพร้อมแล้ว
โอ้
หวานเป็นแห่แล้ว เอาลูกน้องแล้วลงไปนำหลายคน
แม่นนั่นแหละ
หลายคนหามแห่ช่วยกัน
เออน้องได้ลงไปช่วยช่วยกันเพื่อที่นั่น มันนั่นอ่าบ่คือกันแต่ละบ้าน แต่บอกง่ายๆว่าขนาดตอนเฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญคืออันคือตอนเฮ็ดให้อันแม่น้องไม้นี่กับบ้านเฮานี่ก็ยังบ่ได้คือกันได้
แม่
อ่า บ้านเฮานี่สิ
บ่คือ
อันยาคูนี่เพิ่นสิขึ้นตลอด อ่าเพิ่นสิขึ้นแบบว่าสมมุติว่าขึ้นกินข้าวเช้าฉันข้าวเที่ยงเฮาหยังก็ฉันอยู่เฮือนบ่ได้ลงไปวัดแบบนี้ อันนี้อันนี้วัดเพิ่นขึ้นมาเทื่อเดียวตอนยัง
แต่เช้า
ตอนเช้าบัดมื้อสุดท้ายเนาะ
โดย
อ่า ตอนเช้ามื้อเดียวมื้อสุดท้าย
แต่แต่มือมือที่พิกของเฮามีแต่เฮาลงไปลงเอา
นี่
มุนมุนมุนสององค์อยู่อยู่นำกันก็เที่ยวไปลงเอาแหล้ว
อืม อืมบ่คือกัน คิดว่าเราบ่มาแล้วบ่จิตคือว่าเป็นไข้ว่ะ มาอยู่
มาส่งบานประตูบ่
อืม มื้อนั้นเพิ่นว่าว่าเพิ่นสิอัน มาส่งเองเพิ่นว่า แล้วเอาเครื่องมาส่งเขาเจ้าแล้วสิเอาไปแก้ไว้ให้เพิ่น ส่วนใดทางนี้เอ่อเพิ่น ปีที่แล้วนี่ก็ห่อไว้แต่สองสามมื้อใช่ได้เนาะทางนี้เนาะ
โดย
เริ่มห่อกระต้มขนมแล้ว ร้านเฮาแบบ
ห่อไว้มื้ออื่นมื้ออื่นเฮาเฮาเพิ่นบ่ได้ห่อเฮาบ่เฮ็ดนำไปนำใหม่
อืม
บางคนก็ห่อเออห่อมื้ออื่น
เตรียมไว้
อืม
เตรียมไว้ก็ดีเฮามีเลย
เอาอุ่นมีแต่อุ่นเอาซื่อๆบัด
อืม ว่าขนมจีบขนมมันนี่เฮานี่ส่วนหลายมันก็กินได้หลายมื้ออยู่เนาะ
โดย
มันกินได้หลายมื้ออยู่มันบ่ได้เสียง่ายเลย ฝนสิตกบ่มื้อนี้คือเอาแฮงแท้มื้อนี้ ร้อนผิดปกติ ร้อนกว่าแต่ละมื้อ หยุดเบิดกูคนลูกน้องกับมื้อนี้ติ บ่มีไผเฮ็ดเนาะ
เพิ่นจะไปตลาด
โอ
ไป
้
ไปไปตลาด
อืม
ไปรอผู้คนอยู่ตลาด
โอ้ยมื้อนี้แฮงหลาย คิวรถจักรน่ะจนบ่มีวันจอดลุงไง
อีแล้วเนาะห่านไก่คำไปแล้วเนาะ
แม่น
เต็มเลย
เต็มเบิดเลย มื้ออื่นนี่แฮงสิบ่ให้เว้า มื้อนี้กับมื้ออื่นนี่คนหลาย คือว่าอันขายพวก ประเภทอัน หมากไม้หมากตอกนี่ได้ขายดีนะแต่ว่าพวกแนวอันพวกของสดพวกซีนพวกอย่างนี้จะบ่อยากปานใดแล้วมื้ออื่นเขาก็เริ่ม
โดย
เอาซีนเอาหยังได้ อ่าถามว่าจิตจักแล้วหรอกเราลงขายเช้านี่ญาติกัน ฮะ
เบิดบ่เดือหยังตั้งกระต้มขนม
อ่า
บ่พอเนาะ
แม่นแต่ว่าอาหารสดนี่บ่ปานใดว่ะ
<laughs>
แต่ว่าของของแบบประเภทพวกเซฟงเซบาหรือเฮ็ดข้าวต้มขนมนี่ถือว่า
ได้ขายดีเนาะ
มีแต่มันบ่พออีกดิ
บ่พออีก อ่ะพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้อง
คิดว่าบ่มานะ
โอ้ย เพื่อมาฮอดบ้านนี่ก็นอนไถลบกินยาดิ
อย่ากลุ่มบ่
ยากุม
โอ้
ระมัดระวังได้ขับรถ
ระวังนะ
ตกคลองหงายท้องไหน
จอดรถ จอดรถไว้อยู่ห่ม อ่านอนบัดนี้นอนสี่สิบเชือกขึ้นว่าตัวเองขับรถบัดนี้ลุกขึ้นมาโอ้ยว่ะ
ตายแล้วอันนี้เนาะ
<laughs> ตกใจวูบรถเออ
มาบ่ได้กินกาแฟกาแฟบ่
กินอยู่ของกิน
อืม
ชื่อมาอยู่หักรู้สึกว่าเป็นไข้หัก หักกินกาแฟเห็นได้แต่มันจากนอนแห้ง
เออ ได้ยังมามื้อนี้
เอาอันน่ะ ประตูบ่ประตูบานเพื่อนบานบ่
บาน
บางตัว
อ่าบานประตู
อ๋อบานประตูที่เฮาเอาไปเปลี่ยนมื้อนั้นบ่
แม่น่าน่าเจ็ดสิบ
โดย
เอามา
อืม
นี่แต่สองนี่แต่อันน่ะประตูใหญ่นี่เนาะทางแกเนาะ
โดย
อ่านี่แต่ตัวนี้
พุ่นแหนะบัดบิดนั่นบุญบุญพุ่นแหนะจังเฮ็ดเทือนน้องดาเนาะ มิดบุญพุ่นแหนะเพราะว่า อันมันกระจอกกับบุญกับหยังเด้มื้ออื่นนี่ ก็บึ้นบึ้นอีกมื้อฮื้ออีก
มือเนาะมือเฮ้ย
มือตักบาตรแล้วละ
แม่น ตักบาตรแล้ว
มือเฮ้ยก็สิบ่เฮิงหรอกคำว่านั่นน่ะเนาะ คือเว้าได้เนาะผู้ผู้รักผู้ใหญ่เนาะ
โหมัน ยามมันได้เฮาก็ คือกันแหละมื้อมื้อฮื้อนี่ฮอดบ่ได้ไปทางใด
มือเฮ้ยนี่สิพาแม่เฒ่าเพิ่นไปทัดโพนอืม
เออ บ่ อืม
ไปนำเด้อ
ทำบุญ
แม่ทำบุญ
<laughs> เออมันใกล้อยู่ไปนำเด้อ
อืม อืม
เออเนาะเอ
<laughs>
อ
ทำบุญ
ไกลเติบซับดิ
ไปแต่แต่แต่
เออ ละเอียดเนาะละเอียดคักแดดแน่ดิ อืม
แดดอะดิมื้อนี้แดดกว่านั้นตะกี้ค่อยว่าสิอวยออกเมื่อได้
บ่
สิอวยออกเมื่อได้บ่ลงคลิปหากระแล้วนี่ มันลงคลิปเพิ่งจำอยู่ สัญญาณบ่ค่อยนั่นปานใด
เอา ติดอันนี้ติดมือเดียวก็ได้แน่เนาะคำว่าติดแล่ติดเนาะ
โดย เออขนมลาบบ่
ของเนาะ แม่น
มือเดียวน่ะก็แล้ว
มือเดียวก็ได้คำว่าได้ติด
สามใบเนี่ย
แม่น
สามบุญ
สี่ใบห้าใบทั้งใบใหญ่
บ่เฮิงนอกเนาะอ่าแป๊บเดียว
แล้วอยู่ดอกมือหนึ่ง
แป๊บเดียว
หาโทรศัพท์ไป
นี่ก็
อ๋อ
เออฟิวเนาะ
เพิ่นออกเพิ่นเพิ่นออกออกไปกินข้าวบ่
กินข้าวอยู่เฮือนในผู้เพิ่นว่า
โดย
กินข้าว
กินข้าวได้เจ้ากินได้
กินข้าวก่อนเฮาเพิ่น
กินแล้วกินแล้วเข้ามา
อืมให้กิน กินแล้วนี่กินอะไรจังมาเข้ามาเนี่ยยังไม่ให้กินที่จัง
ยังยังบ่อยากกินกาแฟคือกัน
วันนี้ละถ้าถ้ากินบ่พร้อมดอกแต่ทอง
กินกาแฟคือกันยังบ่นะ
ติด อืมพอดีเอามาก่อนเอามาไว้ในที่เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดว่าแค่ไหนได้เนาะมาอีกบัดนี้บัดติดเบิดแล้วว่ะครั้งนี้เนาะ
อืม
อืม
ว่างๆเพิ่นก็เฮ็ดเนาะ
แม่ ทางเบิ่ง เออติดติดอันน่ะประตูใช่บ่คือว่าคือแล้วเนาะ
เออ
คือว่าคือแล้วนะคำว่าติดประตูใช่
โย
เฮียนเนาะ
เออ
<laughs> เฮือน คิดว่าติดประตูประต่างแล้วได้สมมุตินั่นนี่คิดว่าสิขึ้นเลยบ่คือว่าแนวใดดู
ครับและถ้า ทางเดือนสิบเอ็ดสิบสองหมดแล้วเข้าพรรษาหมดแล้ว
อืมให้มันเป็นยามนั่นก่อนเนาะ
เลยเดือนเอ็ดสองแล้ว
ยามมันยามเข้าขึ้นเล่ายามบ้านยามหยังก่อนเนาะ
เลย
เป็นพังเบิ่งยามบ้าน เพราะว่าเฮาก็ บ่ได้พาวอะไรหยังเด้มีบ่อนอยู่บ่อนเช่าอยู่
เอา มีอยู่มีบ่อยู่บนเสาอยู่
อืม
เบิ่ง
ทางแล้วหมดแล้ว
อันแรกมันถั่วก่อนเนาะ
ไม่มีบ่นอนอยู่แล้วหมดแล้ว เปลี่ยนหลังสุดท้าย
คำว่าคำว่าแบบว่าคำว่าคือเฮามีครอบมีครัวยังว่า ยันว่าลูกเมียอยากออกเนาะ
แม่น
เอออันนี้แบบซ้ำเฮาอยู่นำพ่อนำแม่นะ
มันก็ต้องเราก็ นอนนอนนอนลงต้อย
มือนี่เนาะ
นะ
เจ้านอนอยู่โรงน้ำผู้เดียวบ่ใช่
นอนกับ คนเด้บอกว่าเลย
ไผ
บ่ซ้อมเด้ตะเบา
อ๋อเราก็ออกไปนอนพุทธ
เลย
อืม อืมอืมอืม เครื่องเพิ่นหลายแต่เพิ่นให้นอนเผาบัดนี้จนเฒ่าคนเพิ่นมาเองบ่คือว่าแนวใดดู
นี่ทางคนเพิ่นมาเอง
โอ้คนนี่ แบบว่าเพิ่นสิหาของเพิ่นมาเองเลยติ
เลย
อืมแบบคนงานคนหยังคือแบบลูกๆลุงแบบหยังแบบนี้บ่ได้บ่แบบเฮาบ่ได้สมัครไปบ่ลองเว้าเบิ่งอยู่บ่
อ่า เพิ่นเพิ่นก็ น่าน่าจะเอาเอาอยู่อ่ารอฟังแต่
เออ
เงินค่าแรงเพิ่นสิให้ส่ำใด
อืมบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิจ้างส่ำใดเนาะ
สิ สิเอาคนบริการขายก็สิเอาคนแถวนี้แหละเพิ่นว่า
เอออ่าสมัครไว้เพื่อน้องๆนำได้เนาะเขาน้องจ้อยน้องหยังนี่เนาะ
อ่า
มันงานงานมันอยู่กับบ้านเฮาเด้อันนี้มันสบายได้สมมุติว่าค่าแรงพอพังเนาะบ่จิต
แม่นอยู่ เฮือน
ขายให้
ตัวหน้าเฮือนหนึ่งเนาะ
แม่น ทำค่าแรงคำว่าเพิ่นจ้างแบบมันพอพังหั้นนะ
ก็เบิ่งฟังตั้งเงินเดือนแล้วเพิ่นสิตั้งเงินใด
เพราะมันอยู่กับที่เด้
สมัยนี้ก็ สองล้านสองล้านปลายเนาะประมาณนี้สองล้านปลาย
แม่น
มันล้านปลายนี่คือว่าอ่อนโพดได้ล้านปลาย
พอสตาร์ทแบบแรกๆนะซานั่นน่ะเขาว่าน่ะล้านแปด
นั่นแปลว่าจะแหละ
แม่นอันคืองานยิบผ้าเขาลังไหลไปมื้อนี้นะ
เอ่อ
แต่ว่ามันสิขึ้นไปได้เลยได้งานตัวนั้นแต่ว่าเจ้าเป็นแบบพัฒนาตัวเองก็ ขึ้นไปได้ฮอดสี่ล้านผู้พวกเขาไปเฮิงแล้วได้ยินเขาเว้า นี่คือกันหั้นนะสมมุติว่าแรกๆเพิ่นก็สิเบิ่งก่อนหั้นแหละเนาะ คนขยันคนบ่ขยันบ่ อยู่ไสคือกัน และใช้คนงานหลายแต่บ่เนาะอันเกี่ยวกับเฮ็ดน้ำนี่ ฮอดบ่สิบคน
ประมาณ หกคนนี่ก็พอแล้ว
เฮาเห็นนำบ้านนั่นน่ะเนาะ
เลย
คือบ่ได้หลายปานใด
บ่หลายเพราะว่ามัน มันมันอัดน้ำเอาน้ำอยู่จมกระตุกขึ้นรถเลย
อืม
ว่าคนหรือว่า สมมุติรถ
อย่างที่ว่ามึงเจ้าไปเฮ็ดนี่ยังบ่มีอันแบบเครื่องน้ำแข็งน้ำหยัง
ยังบ่มี
มีแต่เครื่องที่
กันตรงน้ำ
กันตองน้ำแบบน้ำดื่มมาซื้อเนาะ
ได้
เออ
แต่ก็ต้องน้ำนี่ก็ยังยังยังบ่ทันแล้วยังยังเครื่อง
เครื่องอย่างอีกบัด
เครื่องเครื่องจักรตัวตัวแล่นรางเลยแล่นรางรางเข้าไปอัดกระตุก
อ๋อแดนล่างแหละเข้าไปอัน
อัด หายน้ำแล้วนะ
อ่าไปอบอ่าที่ว่า สลากเนาะ
ได้ เห็นว่าสิเอามาติดตั้งนำหลังนะ
อืม เฮาเห็นอันน้ำบ้านเฮาโรงงานบ้านเฮานั่นสลากนี่เขาสิเอานั่นชบใส่แหละ มันแล่นเข้าไปผ่านเครื่องน่ะมันสิความร้อนเนาะความร้อนมันสิล้นน่ะมันสิกูดเข้านะเฮ็ดให้มันปิดสนิทแต่เขาเฮ็ดใหม่ๆน่ะบ่ได้แล่นผ่านเครื่องครับ เขาชบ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 ใส่แล้วก็ไหลอันไหลโบเขาเนี่ยเป่า
แม่
เป่าความร้อนน่ะ
ข้อยเคยเฮ็ดอยู่ เฮ็ดโรงงานน้ำอันนั้นแหละไหลเป่าผม
<laughs> บ่ เออ
อ่า
เห็นเขาไปเฮ็ดน่ะนะ
แม่
คือเอาไหลตัวนั้นเป่าสิดอก
อันนั้นอันนั้นเฮ็ดโรงงานคนน่ะนะ
อืม
คนเฮ็ดดีๆน่ะ
คนใช้อุปกรณ์คนน่ะดีเนาะ
แม่
คนของคนเฮ็ดน่ะเนาะ
เอ่อบัดโรงงาน
อืม บ่บ่ง่ายๆว่าโรงงานยังบ่ใหญ่
แม่นๆๆ
เออ สิแหละแต่กี้แต่เฮาไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเฮ็ดงานน้ำส้ม อ่าใช้คนนี่นะหายกอกหาย มือหมุนบัดเพิ่นรวยเพิ่นหยังได้เพิ่นก็ใช้เครื่องมันเป็นเครื่องออโต้มันไหลไปเองมัน
คันให้สะอาดแท้ๆน่ะเอาเป็นแบบเครื่องจักรเอาเด้อไป
แม่น อืม
คือคาซาเจ้าของเฮ็ดแล้วซะ
บัดอัน
เออบ่ปานใดที่แบบว่าคนล้างกระตุกกระติกน่ะ
เอ่อ อืม
เคยเห็นเนาะ
แม่นเอาน้ำเก่าเนาะเออซาซาบ่จิตไปเฮ็ดดอกว่า
อืม อืม
อืม
จะไปเว้าชื่อโรงงานเพิ่นนะจังได๋เพิ่นให้บ่
มัน แม่นบ่เว้าชื่อโรงงานดอก
เออ เพราะเฮาเห็นอันตะกี้อ่ะตอนอยู่โรงงานนั้น น้ำพวกน้ำส้มน้ำหยังหั้นนะน้ำส้มที่เขาขายขวดละ อ่าสิบพันมาหยังบ้านเฮานี่แหละ อ่าตอนแรกก็คนอยู่บัดพอเพิ่นเพิ่นมีเพิ่นหยังเพิ่นก็พัฒนาเพิ่นใช้เครื่องจักรเครื่องออโต้แล้วมันสิไหลไปเองมันเลย
แม่
กอกก็กอกของมันเลยหั้นนะปิ่นขวางขวางนะมีแต่ว่าเฮานี่ถ้าย่อซื่อนะเฮาน่ะ
อัดอัดเองแล้วเนาะ แม่
ถ้าย่อเข้ากล้องเข้าหยังซื่อ
นี่เพิ่น
กับคนกับคนภาษาเครื่องจักรเนาะ
ชาวชาวบ่จิตนี่
แม่น
เออ
พวกเงินคุ้มเครื่องจักรก็ต่างหากเป็นแผนกไปแผนกมันอันนี้ก็สิคือกันนั่นแหละ
คือเดียวตัวตำรวจคือเดียวนะ
แม่นคือกันนั่นแหละครับเพิ่นมีนี่
มันมี
เพิ่นก็สิเอาเครื่องทันสมัย
ที่บ่มีก็ติดแรกก็จะได้หายหายคือว่าจิตว่าอยู่ดอก
อืม
หาเป่าเอาอยู่ดอก
คำคำว่า
เออ
โรงงานยังบ่ใหญ่น่ะเฮาเห็นอยู่ได้บ้านเฮาหลายอยู่ได้ มีแต่เป่าเอา
เพิ่นบอก เวลาล้างล้างกระตุกกับคนล้างเนาะล้างให้ล้าง
ฮะ ให้จับสายตะโยใช่แล้วแหล้วบ่จิต
อืม
แล้วก็เอาผ้ามาหมุนมาหมุนมาหมุนแล้วก็เอาอันขาวๆนั้นมาแปะไว้แล้วก็เอานั่นน่ะเป่าคือจะว่านั่นน่ะวะ
อืมแม่
ฮะ
เป่ามันหดหดหดลงเองมัน
แม่
เออมันสิหดถึกความร้อนน่ะมันสิหดได้สลากมันน่ะ
มันร้อนเด้น่ะเนาะ โอ้งานเพิ่นเปิดใหม่เพิ่นต้องลงลงลงเบิ่งก่อนเนาะเราต้องเฮ็ดคนนี่แหละ
คู่มือนี่มันแข่งกัน บางที่เพิ่นอาจจะเอาแบบเครื่องทันสมัยก็มีเพอมันหลายได้เส้นนี่นะ
แม่น
หลายแล้วเส้นนี่
หลายเด้เนาะ
เส้นทางเลขสิบนี่หลายโรงงานน้ำ
อืม
นับตั้งแต่ทางปะโลเข้ามาแล้วเนาะมาจนฮอดนาโพขึ้นไปพุ่นไง
วัดนาครัวก็มีเนาะ
แม่น
นาครัว
อืม
มันตูมมันตุงก็มีทางเวมันตูมก็ตั้งเลยตั้งพร้อมกันกับตัวนี้แหละ
โอ้ เฮ็ดพร้อมกันแล้วแล้วบ่
ยังตัวนั้นยังบ่
อืม
ทันได้ตั้งเครื่องจักร กำลังสร้างนี่
อืมอืม ใช้เวลาล้นเติบเพื่อจะเฮ็ดโรงน้ำแล้วเนาะ
นะ
กลัวเราได้เทือน คันว่าช่างแผนกเครื่องจักรเครื่องหยังต่างหากของไผของมันก็ยัง ล้นเติบ เมื่อที่สิไปนั่นบ่ ไปอัน หาประตูบ่บัด
เออ
อืม
ไปเบิ่งก็ได้ไม่ยากดอกอืม
เบิดเด้ยหมักไม้หมักตอกมื้อเช้านี่ที่ว่าจิ
เบิด เรื่องบ่มีหยัง
ได้ขายดีเนาะ
อืม ขายดี
ได้ได้ได้ขายถึง กูมือกูมือเนาะแต่สิขายเนาะ
ฮะ คนหลาย นะ
โดย
มันบ่อยากมีสัญญาณได้แถวนี้
เอ่อเอาเอาหยังเนาะ
สัญญาณอ่าบางช่วงแดงๆคือว่าพอนั่นมันมามาช่วงนี้สัญญาณบ่ค่อยอยากมีเนาะจะปิดแนวใด
ต้นไม้ต้นไม้ดูดูหลายบ่
แต่ก็บ่ได้ไกลกันกับบ้านเดือนี่บ้านนี้
เนาะ ลักคอยเห็นแล้วลักเครือข่ายเนาะ
แม่น
เราบ่ได้
ใกล้ๆหนึ่ง อืม แล้วจะมีแต่ไปพุ่นนะไปเอาอัน บานประตูมันยังเฮือนน้องถ้วยพุ่นแน่ลง
นะ
อ่า ไป
ไปไป
โดยโดย
อันนั้นบ่อันของน้อง
นั่นน่ะ
คือเสดามีบ่ขากล้องเพิ่นเอาออกไปนำบ่ ขากล้องน้องเสดา ลืมเลยลืมอยู่ห้าง
พุ่นมาจักอยู่เฮือนหลังนั้นมาจัก
ห้างผลไม้
เดี๋ยว
ไปเอาอันน่ะหมากไม้เมื่อวานนี่
ไปเบิ่งอยู่ อ่าฉันแล้วว่าอยู่ขายดีโพด
ลืมเลย แม่
โอ้ยบ่จิต
โอ้มันอยู่เองโอ้ยล่ะ
เก่งอะดิบ่จิตนี่เล่นพุ่นเล่นพี่คือว่ายอมรับอยู่ เล่นพุ่นเล่นพี่ดีค่อยโอ้
เก่ง อ่ะเก่งนะใช่
จักเขียนอะไรเดี๋ยวนี้ ถ่ายคลิปก็บ่มีฮอดยอดวิวเดี๋ยวนี้ที่ จักจะไปทางใด
เออ
คนฮอดบ่เบิ่ง เริ่มจะท้อถอยแล้วข่อยนะบ่จิต
เรื่องนี้มันก็ พูดแต่ได้มาแล้วพี่น้องไอ้ตัวนี้เนาะจนวิวนี่นะ
โอ้แต่ว่า
อ่า ฝาก เอฟ ซีเป็นกำลังใจให้แหน่แม่
จัก เอฟซี ไปทางไหนเนาะ ไปทางไหนเปิดเริ่มเลยเริ่มหอนมาเห็นได้พี่น้องเลย เผลอๆต่อไปนี่โยเป็นแบบนี้ลักษณะนี้ก็บ่รอดแล้วค่าน้ำเมืองน้ำมัน
จะเฮ็ดได้ใดจะเฮ็ดได้ใดเนาะ
ไปค่ามา เผลอๆอยากถอยได้พี่น้องเลย
นี่ก็
สู้บ่ได้
บ่ได้ค่อยไปทางไหนไกลนำแน่เนาะอ่า
แม่ ถ้าเฮาไปไกลกว่านี้แฮ่งสิอันนั้นนั่นนี่คันว่าเฮาไปไปมาๆแถวๆนี้ก็ยังว่านะคำไปไกลกว่านี้คือว่าโอ้ย
คืออันนี้
น้ำมันมื้อละสี่ห้าแสนคือเขาเจ้านี่บ่ไหว
บ่ไหวนี่มื้อละแสนมื้อละสองพี่น้องเอ้ยเนาะเอามาคือเว้านะ
<laughs> เนาะ นะคุณะขากล้องน้ำน้องๆเพิ่นมีอยู่โอเคโอเค
เฮ้ย ไปซะไปเนาะไป อ่าไปนำกันพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเนาะมานี่พี่น้องคลิปนี้ก็มาเวียงกะทีก็จบลงไว้ก่อนผิดพลาดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆอยู่ดีไม่แห้งเมื่อสักครู่ทุกคนเนาะเพียงเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเมื่อสักครู่ทุกคนเนาะ